สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ด Vanberk นะครับ ที่มีโอกาสติด critical บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ห้า วิ ก่อนอื่นนะครับ ผมได้ทำการ re status ตัวละครนะครับจากเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็น AGI หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ INT สามสิบ DEX แปดสิบหก แล้วก็ LUK แปดสิบ นะครับ เพื่อจะทำ เอ เอส พี ดี ให้ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ จากจากที่ผมได้ทำการทดลองนะครับ ผมทดลองประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ ถามว่า คริติดไหมก็คือติด สิบสอง ครั้งนะครับ ผมคิดว่าไม่เลวเลยนะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะครับ ผมผมมองว่าเหมาะนะครับ เหมาะกับ ranger สายมิดอย่างพวกเราเลยนะครับ เดินยิงไปขี้ไปนะครับ ยิ่งถ้าเป็นมอนที่เลือดเยอะหน่อยนะครับ ที่ถึกหน่อยเนี่ยเรายิ่งยิงนานโอกาสติดก็ยิ่งมากขึ้นนะครับ แต่ในคลิปเนี่ยจะเห็นผมยิงแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายนะครับ โอกาสติดมันเลยอาจจะน้อยลงนะครับ แต่ก็ถือว่า สิบสอง ครั้งใน ยี่สิบ นาทีก็ไม่เลวเลยนะครับ ถือว่าติดดีเลย ส่วนในเรื่องของ status และของสวมใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวอีกรอบนึงนะครับ